ครับ อันนี้เป็นการเดินสาย cruise control นะครับ คันนี้เป็น Altis หนึ่งจุดแปด จี ปี สองพันสิบสอง นะครับ สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม นะครับ รุ่นนี้ไม่ไม่มีไฟเตือน ไม่มีไฟบอกที่หน้าปัดนะครับ แต่ว่าทำงานได้ปกตินะครับ ก็เดี๋ยวเสียบสาย อี ซี ยู นะครับ แล้วก็เดินเข้าไปที่จุกยางตรงนี้นะครับ ใช้วิธีเอาลวดพันแล้วก็เสียบแทงทะลุยางเข้าไปเลยนะครับ พอเข้ามาเสร็จ ก็ เดินออกมาผ่านแผงไฟที่เก๊ะนี้นะครับ พอดีผมประกอบไปแล้วเก๊ะก็มีอะไร พอถอดเก๊ะออกก็จะดึงลากสายไฟเข้ามา แล้วก็เอาลวดแทงนำเข้าไปทะลุเป็นสายเขียวเส้นนั้นนะครับ พอเป็นสายเขียวเสร็จนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการ สายเขียวเสร็จนะครับ ก็สายเขียวก็เดินเข้า อี ซี ยู พินหนึ่งนะครับ แล้วก็สายกาวนะครับ สีดำนะครับ ลงกาวนะครับ กาวจะอยู่หลังไอ้ กาบตัวนี้นะครับ ก็แหย่ลงมานะครับ แล้วก็ใส่ก้านโค้ดนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ การจะถอดฝาปิดพวงมาลัยนะครับ เอ่อ ถอดเบ้าแป้นแต่นะครับ เพื่อจะใส่ก้านโค้ดนะครับ อันนี้ถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับ แกะฝาปิดออกนะครับ ก็จะเห็นหกเหลี่ยม เราใช้หกเหลี่ยมนะครับ แทงแล้วก็หมุนจากสกรูตัวนี้ครับ มีสองข้างนะครับ หมุนนะครับ แล้วก็ หมุนจนเอามือเอามือดึงแล้วมันหลุดออกมาแบบนี้ได้นะครับ ก็เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ ใส่ก้านโค้ดแล้วก็เสียบก็เป็นอันเสร็จนะครับ